แม้แม้แม้ใช้เวลานานจริงๆเลยนะ ทำไมฉันยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ฮะ ทำไมเจ้ายังอยู่ที่นี่อีกเนี่ยฮะ ช่วยโลกยังไงล่ะ เป็นไปไม่ได้นี่มัน อีธานอาจจะไม่ชอบสิ่งนี้แต่ เขายังไม่เข้าใจอะไรอีกหลายอย่าง โอ้โห หนัก แต่ก็เท่ระเบิดระเบิดดาบอีกเล่มหนึ่งอย่างนั้นเหรอ โอ้ฉันใช้เวลากับมันนานเกินไปสินะ แล้วมันยังมีอีกแชมเปี้ยนอย่างนั้นเหรอ เห็นมันหล่อนะมึงเนี่ยกูก็มีเหมือนมึงแล้วตอนนี้ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ดาบเล่มเนี้ยข้าก็มีแกก็มี มาจบเรื่องนี้กันนะ โอ้ เจ้าท้าอย่างนี้มาเริ่มกันเถอะ วันเดียว คือรอบเดียว มันจะจบตรงนี้ โดยกำมือของข้า โดยดาบเล่มนี้ มัลติเวิร์สมันจะพัง จบเรื่องนี้ พร้อมแล้ว อืม